มาถึงข้อที่ 7 แบบฝึกหัด 1.2 ขอไข่คณิตศาสตร์ม.3 เล่ม 1 บทที่ 1 เรื่องทรงกระบอกมาดูโจทย์ข้อที่ 7 เขาว่าอย่างไรบ้าง โอ้โจทย์ยาวนิดหนึ่งเนาะ โจทย์บอกว่าบ้านในชนบทหลังหนึ่งใช้น้ำโดยเฉลี่ยวันละ เศษ1/2ลูกบาศก์เมตรอันนี้ภาษาพูดเขาเรียกว่าครึ่งลูกบาศก์เมตร ต้องการสร้างถังเก็บน้ำฝนทรงกระบอก4ใบ ที่มีขนาดเท่ากัน เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงเวลา88วันแปลว่าน้ำต้องพอใช้88วัน ถ้าต้องการให้ถังเก็บน้ำ มีความสูง3เศษ1/2เมตร เรียกในภาษาพูดว่า3เมตรครึ่ง จะต้องสร้างถังเก็บน้ำให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางภายในยาวเท่าไหร่นะครับหรือว่าสูงเท่าไหร่นั่นเอง อ๋อยาวเส้นผ่านศูนย์กลางคือวัดเป็นยาวไม่ได้ว่าเป็นสูงขอโทษเผลอไปนิดนึงอ่ะมาดูวิธีการก่อนนะครับทำความเข้าใจกับรูปภาพนิดนึง นี่คือสิ่งที่ เขาต้องการสร้างแท้งน้ำ4ลูก และแท้งน้ำ4ลูกเนี่ยมันสูงเท่ากันคือ3เมตรครึ่ง3เมตรครึ่ง3เมตรครึ่งและ3เมตรครึ่งแต่จะสร้างแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางจะใช้เท่าไหร่ดี เพราะเส้นผ่านศูนย์กลางจะมีผลต่อจำนวนปริมาตรหรือปริมาณน้ำที่อยู่ในแท้ง และน้ำในแท้งจะต้องพอใช้กี่วันลูกพอใช้ 84 วัน แปลว่าถ้าน้ำเต็มแท้ง4ลูกนี้เลยสามารถที่จะให้บ้านหลังนี้พอใช้น้ำไปได้88วันถ้าไม่มีการเติมน้ำใหม่เข้าไป นะฮะเข้าใจอย่างนี้นะครับเอาละเราจะคิดอย่างไรวิธีคิดมาดูวิธีทำ เรามาดูก่อนว่า ปริมาณหรือปริมาตรน้ำที่ต้องการใช้88วันเนี่ยมันมีกี่ลูกบาศก์เมตร เราต้องการรู้ก่อน นะทันไหมครับ น้ำที่จะใช้88วันมีกี่ลูกบาศก์เมตรก็เรารู้อยู่แล้วว่า88วัน และเรารู้ว่าใช้วันละเศษ1/2ลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นเอาจำนวนลูกบาศก์เมตรต่อวันไปคูณจำนวนวันทั้งหมด นะวิธีการคูณก็ตัดทอนได้เลยนะจ๊ะ2หาร2เป็น1นะครับและ2หาร8เป็น4กับ2หาร8ตัวนี้ก็เป็น4ลงตัวเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้น88วันจะต้องใช้น้ำทั้งหมด44ลูกบาศก์เมตรใช้มยกกำลัง3แทนนะ88วันต้องมีน้ำ44ลูกบาศก์เมตรและมีถังตอนนี้ต้องการสร้างถัง4ใบ นั้นโดยเฉลี่ยแล้วต้องตกใบละกี่ลูกบาศก์เมตรฟังทันไหมครับ โดยเฉลี่ย เราต้องรู้ว่าแท้งแต่ละใบถังน้ำแต่ละใบจะใส่ได้กี่ลูกบาศก์เมตรเราก็จะเอาจำนวนปริมาตรน้ำทั้งหมดที่เราต้องการคือ44ลูกบาศก์เมตร หารด้วยจำนวน ถังน้ำก็คือหารด้วย4เราก็จะรู้ว่า ถังน้ำแต่ละใบจุน้ำกี่ลูกบาศก์เมตรแค่นี้น่าจะทันนะ เราจะหารกันเลยนะครับ4หาร4ได้1และ4หาร4ข้างบนก็ได้1และ4หาร4ตัวหลังก็ได้1หารลงตัวเลยเพราะฉะนั้นถังแต่ละใบที่เราต้องการสร้างคือจุน้ำ11ลูกบาศก์เมตรต่อ1ใบ นะครับต่อ1ใบนะ นั้นมี4ใบก็ได้44ลูกบาศก์เมตรใช้น้ำไปได้88วันเพราะวันหนึ่งใช้ครึ่งลูกบาศก์เมตรทวนไปทวนมางงไหม นะ โอเค นะไปกันต่อนะครับแล้วเราจะสร้างแท้งที่มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่เราก็ไปดูเลย เรารู้แล้วว่า ปริมาตรถือแท้งถังน้ำเนี่ยนะครับทั้งใบเนี่ยมีปริมาตรที่เราต้องการเนี่ย11ลูกบาศก์เมตรนะครับ เราก็ไปดูการแทนค่านิดหนึ่งนะจากสูตรในการหาปริมาตรพายเรารู้แล้ว22/7นะเรารู้อะไรอีกนะครับ เราไม่รู้ R คือไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ย รัศมีมันเท่าไหร่ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางเราไม่รู้รัศมีเราก็ไม่รู้เพราะรัศมีมันคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางเราก็ค่า เอาค่าค้างไว้เป็นตัวแปรก่อนแต่เรารู้ h คือความสูงของแท้งก็คือ3 เมตรครึ่งครับ นะเราก็แทนค่าไปอย่างนี้ก่อนนะครับเท่ากับ11ลูกบาศก์เมตรที่เราหามาได้ เพราะเราต้องการให้ถังน้ำจุ11ลูกบาศก์เมตร อ้าวอันนี้ยกกำลัง3มันหายไปนะลูกถ้าลอกอย่าลืมใส่ล่ะ <laughs> นะครับ นะตอนนี้มันมียกกำลัง3ด้วยนะอ่ะโอเค นะบางทีก็ลืมนิดหนึ่งนะอย่าลืมนะเวลาลอกนะครับอย่าลืมใส่ยกกำลัง3ตรงนี้ให้ด้วย เอาละ3เศษ1ส่วน2เนี่ยเขาเรียกว่าจำนวนคละเราต้องแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนก่อนมันจะกลายเป็นเศษส่วนเศษเกินนะครับทำยังไงครับ อันดับแรก2เนี่ยค้างเอาไว้ก่อนคิดง่ายๆเวลาจะแปลงเป็นจำนวนคละนะเอาตัวส่วนค้างไว้ก่อนครับ ได้2แน่นอนตอนนี้เอา2กับ3ไปคูณ2คูณ3เป็น6 2คูณ3เป็น6แล้วบวกกับเศษ1นะครับ2คูณ3เป็น6บวก1เป็น7ครับ มันจะได้เป็นเศษเกินแบบนี้ นะฮะเราก็จะได้เป็นเศษ22ส่วน7คูณ r ยกกำลัง2คูณเศษ7ส่วน2เท่ากับ11ลูกบาศก์เมตรนะครับ11ลูกบาศก์เมตร ตอนนี้ทำยังไงนะครับจะใช้หลักสมการนะ r ยกกำลัง2ไม่รู้11คงที่เอาไว้แต่เยอะมาหน่อยที่จะได้ใส่ตัวเลขได้นะครับและทำยังไงครับ เราจะต้องย้ายตัวเลขฝั่งนี้ไป อีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับนะเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นหารอยู่ข้างล่าง7กับ2เอาไปไว้ข้างบน นะ7 2ตัวนี้ย้ายมาอยู่บนกลายเป็นคูณ22กับ7ตัวนี้ที่อยู่ข้างบนเอาไปไว้ข้างล่าง นี่หลักสมการเอากันอธิบายง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ จำไว้เลยการย้ายสมการย้ายแบบนี้นะครับอะไรอยู่บนเอาไปไว้ ล่างอะไรอยู่ล่างย้ายไปแล้วไปอยู่บนเป็นตรงกันข้าม เอาละเราก็ตัดทอนตัวเลขครับโอ้ตัวเลขง่ายๆมากเลยนะฮะเราก็เอา7 7หาร7ได้1และเอา7หาร7ก็ได้1จบไป1ตัวถ้าได้1นี่ก็คือจบแล้วนะครับหารลงตัวเป็นเสร็จแล้วต่อไปครับ2ครับ2หาร2ได้1และ2หาร2ตัวนี้ก็ได้1กับ2หาร2ตัวหลังก็ได้1หมายความว่า2หาร22ได้11นั่นเอง11กับ11หารกันได้เลยครับ11หาร11ได้1และ11หารข้างบนก็ได้1นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับก็คือ r ยกกำลัง2เท่ากับอะไรนะครับ ข้างล่างก็เป็น1หมดเลยนะ1คูณ1ก็เป็น1นะครับ1คูณ1คูณ1ก็เป็น1นะ1คูณ1คูณ1ผลเป็น1และข้างล่าง1คูณ1ก็เป็น1เพราะฉะนั้นเราใช้แค่1ตัวเดียว r ยกกำลัง2จึงเท่ากับ1คูณ1เพราะมันมียกกำลัง2นะครับมันมียกกำลัง2นะครับ อันนี้ให้ดูนะ คือ1คูณ1ยังไงมันก็ได้1อ่ะลูกก็เลยเขียนให้ดูแค่นั้นแหละนะฮะว่า ในกรณีที่เราต้องการหารัศมีใช่ไหม แล้วมันตัวเลขที่มันออกมาเป็น1เนี่ยนะถ้าเราเอากำลัง2ออกมันก็คือ1ตัวเดิมครับ นะหากินกัน1นี่สบายมาก1คูณ1มันก็ได้1 r มันก็เลยเป็น1อ่ะลูกนะฮะ เส้นผ่านศูนย์กลางภายในถังน้ำยาว1เมตรเนี่ยเป็นรัศมี นะครับ1เมตรเป็นรัศมีคือจากครึ่งมาจนถึงเส้นรอบวงนี้1เมตร เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางคือ2เท่าของรัศมีครับ2เท่าของรัศมีก็คือเอา2ไปคูณ1นั่นเอง2คูณ1ก็เป็น2คำตอบก็เลยว่าเส้นผ่านศูนย์กลางภายในถังน้ำยาวประมาณ2เมตรจริงๆต้องใช้ประมาณหมดเลยเพราะว่าไอ้ค่าพายเนี่ยมันทำให้หารไม่ลงตัวจริงๆนะครับ นะเดี๋ยวเราได้ค่าใกล้เคียงนี่แหละเวลาก็สร้างก็ประมาณกันนี่แหละครับ2เมตร โอเคข้อ7จบแล้วตรงนี้อย่างงงนะลูกนะฮะ ตรงนี้สรุปก็คือรัศมีเท่ากับ1เมตรนั่นเองโอเค เรียบร้อยคิดว่าพอจะทำกันได้นะครับและเดี๋ยวค่อยไปดูคลิป ถัดไปใกล้จะจบแบบฝึกหัดแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า